ฮึบ เห็นไหมเวลาดันข้างหน้ามันดันยากใช่ไหมถอยก่อนอ่ะฮึบ ฮึบเห็นไหมดันข้างหน้าเนี่ยมันดันยากก้าวแล้วถอย ดันด้านข้างฮึบ ไป มาฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบไปฮึบ ฮึบ หันตัวมาฮึบ ฮึบฮึบทำให้เขาอยู่ในลักษณะที่เสียเปรียบเราฮึบ ฮึบดีมาฮึบ เลือกเอาเองฮึบปั๊มฮึบ ฮึบพวก ฮึบเห็นไหมถอย ถอย ได้เห็นไหมเขาอาจจะตายได้ถ้าเขาไปจับอย่างนั้นฮึบมา ฮึมฮึมฮึบทำให้เขาเสียหลักลงได้ฮึบระวังฮึบฮึบเดิน ฮึบ ปลดก่อนปลดก่อน ถีบถีบถีบ มา ฮึบฮึบ ฮึบพวกเข้าเดิน ฮึบ ไปฮึบ มาเลือกเอา ฮึบ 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 มาฮึบฮึบ ฮึบ ตุ้ม ฮึบ ตุ้มไป ฮึบเฮ้ยมาฮึบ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 หัวเอ้ย ฮึบมา ฮู้ฮู้ เฮ้ย ระวังหัว ตุ้ม